สวัสดีครับ กฤษณะชัยวรมุกูลหรือหนึ่งนะครับจาก Tarot Oh Yes วันนี้ผมจะมา เล่าให้ฟังเรื่องหนึ่งนะครับ คือเป็นประเด็นที่เพื่อนๆหลายๆคนที่ติดตามแฟนเพจเนี่ย มักจะมาพูดคุยแล้วก็มาซักถามกันบ่อยๆนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ การที่เรา ดูไพ่เป็นประจำหรือว่า อ่านไพ่ให้ตัวเอง หรือว่าดูไพ่ให้ใครๆอะไรอย่างเงี้ย ไพ่ทาโร่เนี่ย หรือว่าไพ่ออราเคิลเนี่ย จะมีอาถรรพ์ ทำให้เรารับกรรมหรือว่า มีอันเป็นไปหรือเปล่านู่นนั่นนี่อะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ ทุกครั้งที่มีคนมาถามเนี่ย ผมก็จะตอบไปอย่างนี้ทุกครั้งเลยนะครับ คือก็เลยก็จะเป็นตอบคำถามเดิมๆนี่แหละ แต่ก็เห็นว่ามันเริ่มเยอะขึ้นไง มีคนมาถามเรื่องนี้บ่อยมาก ก็เลยตัดสินใจทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับ เป็นการ ให้คำตอบแล้วเสริมความรู้ไปในตัวนะครับ เกี่ยวกับเรื่องความเชื่อที่ว่าไพ่จะให้ ส่งผลให้เราเกิดอาถรรพ์เกี่ยวกับตัวเองไปรับกรรมคนอื่นมาหรือเปล่า หรือว่า ถ้าดูให้ตัวเองบ่อยๆเนี่ย เราจะ มีชีวิตที่เป็นไปตามที่ไพ่ กำหนดหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ คืออยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไพ่ ก็คือไพ่เป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งนะครับ ในการที่ทำให้เรามองเห็น ชีวิตของเราหรือชีวิตของเพื่อนๆเราที่มาปรึกษาเราเนี่ยว่าเขาเป็นยังไง แล้วเราควรจะแนะนำอะไรเขาไปอย่างนี้นะครับ คือไพ่ก็เป็นเครื่องมือหนึ่งแล้วก็เป็น ในมุมมองผมนะครับ ผมมองว่าเขาเป็นเพื่อนของเราแล้วก็เป็นกระดาษธรรมดานี่แหละครับ ดังนั้นเนี่ยเขาก็จะไม่มีอาถรรพ์อะไรที่ทำให้เรา มีอันเป็นไปในทางที่ไม่ดีหรอกนะครับอ่ะขอตอบเลยนะครับ พูดตรงๆเลยแหละ แต่ว่า สิ่งที่ไม่ดีจะเกิดขึ้นเราก็ต่อเมื่ออะไรรู้ไหมครับ ก็ ก็ต่อเมื่อเรา ไปหมกมุ่นกับปัญหานั้นมากเกินไปไงอ่านะครับ คือ ถ้าย้อนนึกถึงสมัยตอนที่เรายังไม่ศึกษาไพ่นะครับ เราก็เคย มันจะต้องมีสักครั้งหนึ่งใช่ไหมครับ ที่มีเพื่อนเราหรือว่าญาติๆเราเนี่ยมาปรึกษาปัญหาชีวิตของพวกเขาว่า เขาไปเจอปัญหาตรงนั้นตรงนี้มาเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักมาอย่างเงี้ย เราก็ช่วยปรับทุกข์เข้าไปใช่ไหมแต่ก่อน คือ การที่เราช่วยปรับทุกข์เข้าไปแล้วก็ มีความอินไปกับปัญหาของเขามากเกินไปเนี่ย นั่นแหละครับจะเกิดผลร้ายกับเรานะครับ คือทำให้เรารู้สึกว่าเป็นทุกข์ไปกับเขานั่นแหละนะครับ เราก็จะเป็นทุกข์แล้วก็รู้สึกปวดหัวมั่งอะไรมั่งเฮ้ยทำไมเพื่อนเราโดนอย่างนี้เหรออะไรอย่างเงี้ย นี่แหละครับ ถึงแม้จะไม่มีไพ่ใช่ไหมล่ะ เราก็จะโดนอาถรรพณ์ไปเหมือนกัน คืออาถรรพณ์ในที่นี้หมายความว่า ก็คือความทุกข์นั่นแหละ ความทุกข์ที่เราไป มีส่วนร่วมกับเขาไป แต่ถ้าเราให้คำปรึกษาในแนวที่แบบว่าปล่อยวาง ความทุกข์นั้น แล้วก็มองด้วยใจเป็นกลางว่าเราควรจะชี้แนะอะไรกับเขาเนี่ย อย่างนี้ ก็จะไม่เกิดปัญหาอะไรกับเราเลยนะครับ แม้กระทั่งไพ่เองเนี่ยก็จะไม่ส่งผลอะไรร้ายๆกับเรานะครับ แต่จะส่งผลให้เรา เป็นบุคคลที่ น่าเชื่อถือมากขึ้น แล้วก็ มีแต่คนจะชอบเรามากมากกว่าที่จะมีอาถรรพณ์เกิดขึ้นนะครับ ในการที่เราจะให้คำปรึกษาใครแล้วทำให้เขาเห็นทางออกเนี่ย มันก็คือการทำประโยชน์ให้กับคนคนนั้น ดังนั้นเนี่ย การที่เราดูไพ่ให้ตัวเอง หรือว่าดูไพ่ให้ใครๆก็แล้วแต่ แล้วเราทำจิตใจให้เป็นกลาง ไม่เอาตัวเองเข้าไปสู่ปัญหาเขามากเกินไปอะไรอย่างเงี้ย ก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับ อ่า อันนี้ขอยืนยันเลยว่าผมก็ไม่เคยเกิดปัญหาอะไรเลยนะครับ ตั้งแต่ดูมานะ นะครับ โอเคนะครับ หวังว่าก็คงได้คำตอบแล้วใช่ไหมครับ ว่าไพ่ไม่มีอาถรรพณ์อะไรทั้งสิ้นนะครับ อยู่ที่ว่าเราจะใช้ไพ่ ให้ถูกต้อง มากน้อยแค่ไหนนะครับ คือใช้ให้ถูกต้องแล้วก็ อย่าไปอินกับปัญหาคนอื่นมากเกินไป ทำใจเป็นกลางทุกๆครั้ง แล้วก็ ให้คำตอบ สร้างสมาธิให้กับตัวเอง แล้วก็ พยายามที่จะมองดูว่าภาพที่ขึ้นมาเนี่ยสื่อถึงอะไร แล้วก็ให้คำตอบเข้าไปได้อย่างตรงไปตรงมานะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ถึงแม้ว่าไพ่จะไม่มีอาถรรพ์อะไรก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมสังเกตนะครับ จากประสบการณ์ส่วนตัวนะ สังเกตเหมือนกันไหมครับว่าไพ่แต่ละชุดเนี่ยเขาก็จะมี บุคลิก ของเขาเองนะครับ เป็นเขาเรียกว่าเป็น สิ่งจำเพาะของตัวของเขาเองนะครับ ไพ่ก็คือเพื่อนของเรา คล้ายๆเพื่อนของเรานั่นแหละครับ ที่แต่ละแต่ละสำรับเนี่ยเขาก็จะมีบุคลิก แตกต่างกันไป ยกตัวอย่าง ชุดสองชุดนะครับ ที่ผม ได้ลองใช้ดูแล้วก็คิดว่า สองชุดเนี่ยมีบุคลิกแตกต่างกันนะครับ อันนี้ เนื่องจากว่าผมได้มีได้รู้จักเป็นการส่วนตัวระหว่างคนเขียนไพ่โดยตรงนะครับ ก็เลยทำให้รู้ว่าไพ่ที่สร้างออกมาเนี่ยแต่ละสำรับเนี่ย มันก็ตรงกับบุคลิกของคนสร้างนั่นเองนั่นแหละครับ ยกตัวอย่างเช่นไพ่ชุด นี้นะครับไพ่ Oracle ชุดทำดีสมหวังนะครับ ชุดนี้นะ คิดว่าหลายๆคนน่าจะมีกันนะครับ ชุดนี้เป็นชุดยอดนิยมอีกชุดหนึ่งนะ ชุดนี้นี่ก็ผมทุกๆครั้งที่จับได้มาทุกครั้งเนี่ย ก็จะได้คำตอบที่ตรงไปตรงมาแล้วก็ชัดเจนนะครับ โดยที่แบบว่า แทบจะไม่ต้องมาเปิดอะไรต่อเป็นการขยายความมาอีกเลยนะครับ อย่างอย่างเช่นใบ ใบนี้นะครับ ที่ผมตั้งคำถามวันก่อนว่าเนี่ย วันก่อนเนี่ยผมตั้งคำถามว่าจะได้เลิกงาน หนึ่งทุ่มหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยได้ใบนี้ขึ้นมานะครับ ผมก็ทายให้ตัวเองว่ายังไม่ได้เลิกหรอกยังทำงานอยู่เพราะว่าคนในภาพ คนในภาพทำงานอยู่ใช่ป่ะก็เลยว่าทำงานอยู่ก็สรุปแล้วก็คือวันนั้นก็ยังไม่เลิกนะครับทำงานต่อไปเรื่อยๆนะครับจนถึงสี่ทุ่มนะครับก็ยังทำงานอยู่ก็ตรงๆจริงๆ แล้วก็อีกใบเป็นไพ่ประจำวันของเพื่อนคนหนึ่งนะครับ เป็นเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งเขาถามว่าวันนี้ชีวิตเขาจะเป็นยังไงบ้าง ผมก็เลยทายให้เธอว่า วันนี้เธอน่าจะได้เจอกับ การใช้อุปกรณ์เครื่องมือ เกี่ยวกับรถยนต์หรือเปล่าอะไรนะประมาณนี้นะครับ ผมทายไปตรงๆกับไพ่นะ เธอก็บอกว่าจริงๆด้วยแหละ คือตอนทายตอนเช้าแล้วตอนบ่ายเธอก็มาบอกว่า วันนี้อยู่ดีๆเนี่ยก็มีโอกาสได้ไปช่วยเพื่อนเพื่อนคนหนึ่งเขามาคัดแยกชิ้นส่วนรถยนต์อะไหล่รถยนต์นะ เพื่อที่จะเอาไปขายอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ถือว่าตรงนะครับไพ่ชุดนี้คือบุคลิกของอาจารย์สมบูรณ์สุข นะครับ คนที่สร้างไพ่ชุดนี้เนี่ย ท่านก็จะเป็นคนตรงๆ ตรงไปตรงมา แล้วก็เวลาสอนก็จะ ให้คำแนะนำที่กระจ่างกระชับชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยก็ เป็นบุคลิกเดียวกับไพ่เลยนะครับ แล้วก็ชุดอีกชุดหนึ่งนะครับ เป็นชุด วอสซาทาโร่นะครับ กล่องนี้นะครับ เห็นไหมครับ ชุดนี้ก็เป็นไพ่ทาโร่ก็มีกลิ่นอายของ Oracle หน่อยๆนะครับ ก็จะเป็นภาพลักษณะเป็น สีดูละมุนละไมอยู่นะ ดูแบบว่ามีความเป็นพาสเทล แล้วก็ ให้ความรู้สึกเป็นมิตรกับคนใช้นะ ไม่ว่าไพ่ใบไหนร้ายหรือดีเนี่ย ก็จะทำให้รู้สึกว่าละมุนละไม แล้วก็มันมีทางออกชัดเจนในการ ที่จะ หาคำตอบ กับปัญหาที่เกิดขึ้นในทุกๆครั้งนะ ก็ คนที่สร้างไพ่ชุดนี้ก็ เป็นบุคลิกเดียวกับไพ่เลยนะครับ เป็นคนที่ดูสุภาพอ่อนน้อมละมุนละไมในการในการพูดคุยกันนะครับ ก็ตรงกันนะครับ ทีนี้เนี่ย อีกหนึ่งประเด็นที่สำคัญนะครับ เพื่อนๆสังเกตไหมครับว่าบางครั้งเนี่ยที่เราใช้ไพ่ไปนานๆเนี่ย ไพ่ของเราบางครั้งมันก็จะ ยังไงอะ รู้สึกอาการเหนื่อยล้าขึ้นมานะครับ อาการล้าอาการเหนื่อยของไพ่เป็นยังไง คือ สังเกตไหมครับ ส่วนตัวเนี่ย ผมจับสังเกตได้อย่างหนึ่งว่าถ้าเกิดผมจับได้ใบเดิมๆซ้ำๆในทุกๆครั้งที่เปิดไพ่เนี่ยแสดงว่าไพ่มีอาการเหนื่อยล้าแล้ว อาการเหนื่อยล้าของไพ่เกิดจากอะไร เท่าที่ผมสังเกตมานะครับ คือไพ่ไม่ได้มีชีวิตชีวาเป็นตัวตนอะไรขนาดนั้นหรอกครับ อาการเหนื่อยล้าของไพ่ที่ผม บอกเนี่ย มันก็หมายถึงว่า จิตใจของเราเองนั่นแหละครับ ที่ มีความคุ้นเคยกับไพ่เป็นเวลานานๆ อย่างไพ่ชุดเนี้ย ผมใช้มาค่อนข้างนานแล้วเนี่ย บางที ความรู้สึกหลังๆเนี่ย มันก็ไม่ได้มีความตื่นเต้นแล้วก็ รู้สึกว่า เป็นอะไรที่ใหม่สำหรับผมก็รู้สึกชินชากับเขาไง พอชินชาปุ๊บเนี่ย จิตของเราเวลาที่ชินชากับไพ่ชุดนี้ขึ้นมาเนี่ย มันก็จะส่งผลให้เราเวลาที่เราจับไพ่เนี่ย ก็จะทำให้เราได้จับใบที่มันไม่ไม่ใช่คำตอบที่ชัดเจนอย่างเช่นใบนี้เนี่ย จะถามเรื่องการเงินการงานความรักสุขภาพใบนี้ก็ขึ้นมาตลอดเนี่ย ผมจับสังเกตทุกครั้งเลยแสดงว่า ผมควรจะเปลี่ยนใหม่ดีกว่าเป็นไพ่ชุดอื่นก่อน เพื่อที่จะทำให้จิตใจของผม มีความกระตือร้นขึ้นมานะครับก็จะหยิบไพ่ชุดใหม่มาใช้แล้วหลังจากนั้นประมาณวันสองวันก็หยิบชุดเดิมมาใช้นี่แหละ หลังจากนั้นอาการล้าของไพ่ก็จะหายไปอาการล้าของไพ่ก็เกิดจากจิตของเรานั่นแหละครับที่เป็นยังไงอ่ะ มีความคุ้นเคยกับไพ่จนเกินไปจนเป็นเพื่อนสนิทมาก บางทีสนิทจนเกินไปเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้สึกว่ามันชินกับไพ่ที่ ที่อยู่ในกล่อง ทำให้เวลาเราหยิบไพ่ขึ้นมาเนี่ยจิตของเราก็จะสื่อกับไพ่ได้อย่าง ได้อย่างไม่ชัดเจนเท่าไหร่ ทำให้เราได้ไพ่ที่มันไม่ใช่คำตอบขึ้นมาไงประมาณนี้นะครับเพื่อนๆน่าจะเคยเจอกันนะครับ ลองแบ่งปันประสบการณ์กันดูก็ได้นะ แล้วก็อีกอย่างนึงนะครับสุดท้ายนะครับท้ายสุดนะครับ ถ้าเรา จับได้ใบที่ รู้สึกว่าเป็นคำตอบที่ใช่แล้วแหละ แล้วก็เป็นใบที่รู้สึกแย่ๆนะ อย่างเช่นใบนี้แล้วกัน รู้สึกว่ามัน ชีวิตเราแย่จังเลยอย่างนี้มีความเครียดจังเลยอย่างเงี้ย เราจะทำยังไงนะครับ อ่านะครับเราต้องทำยังไงยกตัวอย่างนะครับ สมมุติว่าอ่าวันนี้ตั้งคำถามว่าวันนี้เราจะเจอเรื่องอะไรนะครับ สมมุติว่าเรารู้สึกว่าวันนี้วันนี้ใบนี้คือคำตอบจริงๆแล้วแหละ อ่าแต่มันเป็นรู้สึกว่ามัน เหมือนมีคนมาเป่าหูนะมันมีคนมา พูดอะไรให้เราไม่สบายใจเนี่ย แล้วเราจะต้องทำยังไงในวันนั้นนะครับ วิธีการง่ายๆนะครับ ให้เราตั้งคำถามมาอีกหนึ่งคำถามว่า แล้วเราควรจะทำยังไง กับเหตุการณ์นี้ถ้าเกิดขึ้นจริงๆนะครับตั้งคำถามขึ้นมาเลยนะเป็น how to สมมุติว่าได้แบบนี้ขึ้นมานะครับ ก็แค่ให้เราปิดหูปิดตาซะอย่าไปสนใจอะไรกับใครมากมายนะครับประมาณนี้นะครับ ก็ก็จะเป็นวิธีการที่ทำให้เรารู้สึกสงบมากขึ้นนั่นเองนะครับ นี่คือการที่จะตั้งคำถามให้ถูกต้องเกี่ยวกับชีวิตของ เราหรือชีวิตของใครๆก็แล้วแต่ที่มาปรึกษาเรานะครับว่าถ้าเกิดว่าได้ไพ่ที่ไม่ดีแล้วเนี่ย เราควรตั้งคำถามยังไงต่อเพื่อที่จะเป็นทางออกให้กับ ตัวเราแล้วก็คนเหล่านั้นนะครับที่มาปรึกษาเรานั่นเองนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการที่จะได้รับคำตอบ นะครับ ว่าการใช้งานไพ่ควรจะ รู้สึกประมาณไหนอะไรยังไงนะครับ ถ้าหากว่ามี ข้อคิดดีๆหรือว่าเคล็ดลับต่างๆที่มันน่าสนใจ อีกเนี่ยในโอกาสต่อไปผมก็จะเอามานำเสนอให้รับชมรับฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีครับ